เฮ้ย เฮ้ยวันนี้ part ที่เท่าไหร่แล้วนะลืม <laughs> โอเค คราวนี้เราก็กลับมาอยู่กันกับเกม Seven Years From Now นะคะฮารุโตะคุง ย้อนได้ไหม อ่า part ที่สิบแปด เป็นไงบ้างอะ เหมือนสีหน้าจะดูไม่ค่อยดีเลยนะ กลับมาอีกแล้วสินะ ฮารุโตะคุงเป็นไงบ้าง อาจารย์ผมมีเรื่องต้องคุยกับอาจารย์ แล้วก็มีเรื่องจะถามด้วยครับ อ้าว <gasps> กดเลยเป็นว่ามันเล่าให้อาจารย์ฟัง คนที่ลบความทรงจำของผมคือเอาอีจริงเหรอครับ บอกผมมาเถอะครับ อ่า เป็นเรื่องจริงน่ะ เรื่องนั้นทำไม แต่การลบความทรงจำนี่ มันทำได้ด้วยเหรอครับ อ่า เอกของฉันน่ะ เกี่ยวกับสมองและความทรงจำ เมื่อก่อนฉันเคยทำวิจัยเรื่องนั้น อาจจะไม่ perfect นะ แต่ก็ลบความทรงจำได้ด้วยวิธีหนึ่ง แล้วอาจารย์ก็บอกวิธีนั้นให้เอาอีกเหรอครับ ไม่ ฉันอธิบายไม่ละเอียดพอน่ะ ที่ความทรงจำของฮารุโตะโดนลบ ฉันก็มีส่วนด้วย ฮะ เอาอีกกับอาจารย์ทั้งคู่เลยเหรอ ใช่ เธอมาขอร้องน่ะ ว่าให้ลบความทรงจำของฮารุโตะคุง เพราะงั้นความทรงจำเมื่อเจ็ดปีก่อนของเธอเลยถูกลบไปหมด ทำไมเอาอีกถึงขอร้องอาจารย์ล่ะครับ เรื่องนั้นน่ะ หรือว่าเพื่อผมเหรอ ใช่แล้ว เอาอีจังน่ะ เฮ้ย ทำไมถึงมาขอร้องฉันล่ะ หนูอยากให้ฮารุโตะลืมค่ะ ถ้าจำได้ก็คงต้องเจ็บปวดมากแน่ๆ แล้วเอาอีจังไม่เหงาเหรอ แต่หนูก็กำลังจะตายอยู่แล้ว เรื่องนั้นมันคงไม่เกี่ยวกับหนูแล้วล่ะค่ะ เอาอีจัง ไม่ใช่ไม่เกี่ยวหรอกนะ เธอในตอนนี้อ่ะจะไม่เหงาเหรอ เอาอีจังลองพูดความรู้สึกจริงๆของตัวเองออกมาสิ จริงๆแล้วก็เหงาค่ะ ไม่อยากให้ลืมเรื่องของหนู เรื่องที่เจอกันวันแรกด้วย เรื่องที่ไปดูดาวด้วยกัน แล้วก็เรื่องที่อยู่ด้วยกัน ทั้งหมดไม่อยากให้ลืมเลย ถ้างั้น แต่ หนูก็อยากให้ฮารุโตะคุงมีความสุข อยู่บ้านใหม่ เข้าโรงเรียนดีๆ มีเพื่อนเยอะๆ ดูดอกไม้ตอนฤดูใบไม้ผลิ ไปทะเลตอนหน้าร้อน กินของอร่อยๆตอนฤดูใบไม้ร่วง สร้างบ้านหิมะตอนหน้าหนาว แล้วกินโมจิกับเพื่อนๆ พูดว่าหนาวนะ แต่พออยู่บ้านหิมะก็อบอุ่น พอพระอาทิตย์ตกดินก็ถือเทียนไปแล้วนอนทั้งแบบนั้น แต่ก็โดนแม่ดุ หนูอยากให้เขามีชีวิตแบบนั้น กินโมจิในบ้านหิมะงั้นเหรอ น่าสนุกนะ ค่ะ เข้าใจแล้วล่ะ งั้นฉันจะลบความทรงจำของฮารุโตะแล้วนะ ฝากด้วยนะคะ เอาอี ฮารุโตะคุง ฉันต้องขอโทษด้วยนะที่ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เธอฟัง แต่ฉันอยากให้ฮารุโตะคุงจำได้ด้วยตัวเองน่ะ ทั้งเรื่องอาโออิจังแล้วก็เรื่องสมัยก่อน แล้วก็อยากให้ความทรงจำของเธอกลับมา เรื่องนั้นเพราะว่าอาจารย์เป็นคนลบความทรงจำของผมนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่แบบนั้น คือว่า ฮารุโตะคุง ฉันก็เหมือนเธอน่ะ เมื่อเจ็ดปีก่อนฉันก็สูญเสียความทรงจำเหมือนกัน อาจารย์สูญเสียความทรงจำเหรอครับ อ่า แต่ก็นะ ตอนนี้ก็จะได้หมดแล้วล่ะ เพราะงั้นฮารุโตะคุงฉันเลยอยากให้เธอจำได้ด้วยตัวเอง ทำไมความทรงจำของอาจารย์ถึงหายไปล่ะครับ เรื่องนั้นไว้ฉันค่อยเล่าให้ฟังแล้วกัน เข้าใจแล้วครับ เอ่อ อาจารย์ผมมีเรื่องอยากขอร้องหน่อย ขอดูข้อมือด้านขวาหน่อยได้ไหมครับ อ๋อ สงสัยทุกคน ได้สิ อ๋อ เดี๋ยว เดินไปไหน ไม่มีรอยแผลไฟไหม้ น้อยก็ไว้ใจได้นะ ขอบคุณครับ แล้วไงต่อ ฮารุโตะคุงจะทำอะไรต่อเหรอ ทำอะไรต่อเหรอครับ จะไปหาหัวหน้าฝ่ายอิชิอุจิเหรอ เรื่องนั้นผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ครั้งที่แล้วผมก็เอาแต่ฟังริคุตลอดเลย ครั้งนี้ผมจะลองคิดดูเองบ้าง งั้นเหรอ เออ อาจารย์ครับ เหตุผลที่อาโออิตาย เออ ไม่มีอะไรครับ ผมจะให้นึกออกให้ได้ด้วยตัวเอง นั่นสินะ ขอบคุณที่เล่าเรื่องอาโออิให้ผมฟังนะครับ งั้นผมไปแล้วนะครับ พูดมากไปหรือเปล่านะ ขอบคุณงั้นเหรอ มันช่วยจริงไหมเนี่ย ฝากด้วยนะคะ อ่า ไว้ใจฉันเถอะ ฉันจะทำให้ดีที่สุด อาจารย์คะ ขอโทษนะคะ เมื่อกี้หนูโกหกนะ เรื่องที่พูดเมื่อกี้ทั้งหมดเลย ไม่ใช่เพื่อฮารุโตะ แต่ทั้งหมดเพื่อตัวหนูเอง part นี้อย่างสั้น แล้วทำไมทั้งหมดถึงเป็นเพื่ออาโออิเองอะ อะไรอะ <laughs> อะไรอะ กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เป็นกำลังใจเพื่อติดตาม part ต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย